จัดเตรียมเครื่องมือในการเตรียมแก๊สไฮโดรเจนดังรูป ล้างหลอดทดลองให้สะอาดด้วยน้ำประปา แล้วล้างด้วยน้ำกลั่นอีกครั้ง ทำให้แห้ง บรรจุน้ำประปาลงในกระบอกตวงให้เต็ม แล้วคว่ำปลายด้านเปิดลงในน้ำที่อยู่ในกล่องพลาสติกใส อ่านระดับน้ำเริ่มแรกในกระบอกตวง การเตรียมแก๊สไฮโดรเจน ขัดแผ่นอลูมิเนียมด้วยกระดาษทราย แล้วล้างด้วยน้ำกลั่นให้สะอาด เช็ดให้แห้ง นำไปชั่งให้มีน้ำหนักประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัม แต่จากการทดลองชั่งแผ่นอลูมิเนียมได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด กรัม แล้วตัดเป็นชิ้นเล็กๆใส่ในหลอดทดลอง ตวงสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ปริมาตร สิบ มิลลิลิตร เติมลงในหลอดทดลองที่มีชิ้นอลูมิเนียม แล้วปิดด้วยจุกยางที่มีสายยางเชื่อมต่อทันที ระวังอย่าให้มีรอยรั่วเกิดขึ้น สังเกตฟองแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีฟองแก๊สเกิดขึ้น แสดงว่าปฏิกิริยาสิ้นสุด วัดอุณหภูมิของน้ำในกล่องพลาสติก หน่วยเป็น องศาเซลเซียส กดกระบอกตวงให้ระดับน้ำภายในกระบอกตวงเท่ากับระดับน้ำที่อยู่ในกล่องพลาสติก อ่านระดับน้ำในกระบอกตวง